ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูบริรักษ์สังฆกิจ หรือหลวงปู่คำมี สัมปุณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านเหล่าจั่น ตำบลแกดำ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม และที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลแกดำ พระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่เรืองวิทยาคมมีชื่อเสียง สืบทอดปฏิปทาและวิทยาคมจาก พระครูสุนทรสาธุกิจ หรือหลวงปู่สุน วัดบ้านเสือโก้ก ท่านมีนามเดิมว่า คำมี นาทิพย์ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2472 ที่บ้านนาภู ตำบลแกดำ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม หลังเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนในหมู่บ้าน ได้ออกมาช่วยครอบครัวทำไร่ทำนา ครั้นเมื่ออายุ 15 ปี ได้เข้าพิธีบรรพชาที่วัดเทพศิริหนองกุง อำเภอวาปีปทุม กระทั่งอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดติขมณีวัน ตำบลเสือโก้ก มีหลวงปู่สุน เจ้าอาวาสวัดบ้านเสือโก้ก เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิจิตรธรรมนิเทศ วัดกู่สนาม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูสิริพุทธาจารย์ วัดสังวรไก่นา เป็นพระอนุสาวนาจารย์ อยู่จำพรรษาที่วัดบ้านนาภู ศึกษาพระธรรมวินัยด้วยความมุ่งมานะ จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก จากสำนักเรียนวัดบ้านเหล่าจั่น ในยุคนั้นชื่อเสียงของหลวงปู่สุนมีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมแห่งภาคอีสาน ท่านมีความชื่นชอบในด้านวิทยาคม จึงเดินทางขอฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิทยาคม ทั้งนี้หลวงปู่สุนได้เมตตาถ่ายทอดวิทยาคมให้ รวมทั้งยังสอนการเขียนอักษรลาว ขอม และไทยน้อย หลวงปู่จึงมีความรู้ด้านอักขระโบราณอีกแขนงยิ่งอย่างแตกฉาน ภายหลังย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านเหล่าจั่น ทุ่มเทแรงกายแรงใจพัฒนาวัดในทุกด้านอย่างเต็มความสามารถ โดยเฉพาะด้านการศึกษา เนื่องจากผู้บวชเรียนส่วนใหญ่ล้วนมาจากครอบครัวที่ยากจน ต้องให้ความอุปถัมภ์จัดหาอุปกรณ์การเรียนต่างๆ ให้สำนักเรียนวัดบ้านเหล่าจั่น ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีเมตตาธรรมสูง มุ่งวิปัสสนากรรมฐาน ครองตนอยู่ในพระกาสาวพัสตร์อย่างสมถะเสมอต้นเสมอปลาย ทำให้หลวงปู่คำมี มีชื่อเสียงอยู่ในศรัทธาของชาวมหาสารคามอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ในแต่ละวันมีญาติโยมจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมากราบนมัสการรับฟังธรรมจากหลวงปู่อย่างล้นหลาม เพื่อขอประพรมน้ำพระพุทธมนต์รวมทั้งวัตถุมงคลเหรียญรูปเหมือน สำหรับปัจจัยที่ได้จากการบริจาคนำไปพัฒนาสร้างความเจริญให้กับวัดแห่งนี้อย่างรวดเร็ว อาทิ พระอุโบสถ กำแพง กุฏิ เมรุ ศาลาการเปรียญ เป็นต้น หลวงปู่คำมี มีตำแหน่งด้านการปกครอง ปีพุทธศักราช 2500 ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดบ้านนาภู ปีพุทธศักราช 2510 เป็นเจ้าวาดวัดบ้านเหล่าจั่น ปีพุทธศักราช 2512 เป็นเจ้าคณะตำบลแกดำ ปีพุทธศักราช 2515 เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช 2555 เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลแกดำ ลำดับสมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช 2521 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นตรีที่ พระครูบริรักษ์สังฆกิจ ปีพุทธศักราช 2533 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทในราชทินนามเดิม ปีพุทธศักราช 2546 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกในราชทินนามเดิม หลังตรากตรำรับใช้พระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน ท่านเริ่มมีอาการอาพาธ ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลบ่อยครั้ง กระทั่งเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2558 จึงมรณภาพด้วยอาการอันสงบ สิริอายุ 85 ปี พรรษา 65
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่